ซี่โครงอะร้องลั่นเลยอะ
คือตอนนี้มันรักษาไม่ได้อ้วนต้องออกเข้าใหม่ใช่ไหม แล้วอ้วนเขาออกเข้าใหม่นะ
เราทำอะไรได้บ้างอะไปฟาร์มเหรอ นอนก่อน อยากดูเรเดสเหรอ แต่ถ้าเล่นเรเดสจะไม่เล่นที่มันเป็น
เอาดิพี่สมนัดคุยบ้านใต้ดิเขาเอาไงเนี่ย
แป๊บเตรียมปืน
นะเตรียมปืนด้วย
มีแต่เซิร์ฟนอกอะตอนนี้มีแต่เซิร์ฟอังกฤษกับอเมริกา
บ้านใต้มันชอบยึกยัก
จริง ประชาธิปไตยของยศสี่เหมือนกันผมรู้เนี่ย
ไม่ทำอะไรเลื่อนไม่เต็ม อ๋อเลือดผู้หญิงเลือดไม่เต็มเลยใช่ไหม
ไม่ แค่
ผมไปซัดไอจีมาหน้าบ้านมัน
เออไปลองเล่นกับพี่กัมพี่กัมไม่เคยเล่น พี่กัมน่าจะกากเออ
มาตอนบ่ายก็ไหม้ไปทิ้ง
เออแบบสื่อสารง่าย
อะไรวะเนี่ย
เอ้ยเอ้ยเอ้ย
พระเจ้าไม่มีอี
ใครอะพอใจ
พระเจ้าครับไม่มีตัวอีให้กดครับ
ออกเข้าใหม่ครับ
ออกเข้าใหม่ครับ
ไปแซบเยอะ
ต่อให้ชุบมาเดี๋ยวก็ไม่มีตัวกี้ก็กดอีกออกเข้าใหม่ดีกว่า
ทำไมเดินกันเพี้ยนพลาดอย่างเลยเนี่ย
ไปไหนดีจ้า
ฮะ ว่าไงนะ
ไปไหนดีอ่ะ
เดี๋ยวไปเจรจากับบ้านใต้เรื่องจะสงบศึกหรือว่ายังจะแทงกันต่อ
วันนี้เป็นไงบ้างคะ
เหงาสิเป็นไรอ่ะ
เราเหรอคะ
ใช่ โดนใครไม่รู้เทเนี่ย ก็บอกจะมา2 โมงแต่เขาไม่มา เขามาตั้ง5 ทุ่ม
ขอเจอ มีอะไรเล่นด้วยก็ได้เนาะ
<laughs> ไม่แม่หรอกเบื่อ ไม่มีอะไรทำ ตีกันก็ไม่ได้ตีวันนี้
สามอย่างเดียวใช่ไหมใครเป็นโลนาโคก
ปกตินี่เข้ามาปุ๊บต้องคนในคุกเพียบเลยแต่วันนี้ไม่มีไงเห็นปะ
นั่งนั่งกันเถอะนั่ง ปล่อยให้นางมันได้ให้นอน
เอา อยากนอน
อยากกินขนมอ่ะ เธอกินขนม
กินสิ
เอ๊ะพี่เขียววิชาพรางตัวว่ะ
เฮ้ยเหี้ยคนเนียนเลยจัด
เนียนเกินไอ้เหี้ยบางทีอะ
ถ้าไม่ใส่เสื้อขาวอันเนียนมาก
กดผิด
อ๋อ พอกูนั่งแม่งโคตรไม่เนียนเลยบอย
เขาห้ามแทงกันนะโอ้โหเหี้ย
แต่วันนี้รับยาวมากจริงนะแบบ
แล้วกูเพิ่งได้มีดมาด้วยนะ
คือตอนแรกอะว่า
ใจมึงไง
รวมๆแล้วนอนกี่ชั่วโมงเดี๋ยวนับกันนะ
น่าจะพ่นอาวุธได้ว่ะ จริง
เดี๋ยวเด็กๆร้องกันละงม
ๆไม่แล้วก็
มากกว่า
ไม่แล้วก็อาวุธเก็บตู้ไม่ได้อ่ะแบบให้แม่งวนลูปกันอะ
เออดี
ไม่อาวุธมันก็จะวนแล้วบางคนมันก็คือแบบจะ save เลยนะ save เรื่องอาวุธแต่มันก็ดีอย่างหนึ่งนะไม่ได้เสียอย่างดีอย่างเสียอย่าง
ประชุมหมู่บ้านฮะ
13 ชั่วโมงนอนไป14 ชั่วโมง14 ชั่วโมงอ่ะคิดดู
วนลูปก็ดีนะกูว่าใครพลาด
นอนไม่ได้ไงวะ โดนดึง
ขอบคุณครับบ๊าบ้า
ก็เหมือนไม่รู้เป็นอะไรไม่สบายด้วยแหละ
โอ้ ชุดเต็มเลย
เอาแค่นี้แหละพี่เดี๋ยวไปให้เขาไปกระจายข่าวเอง
เคลียร์มาพี่ขยับ
นายจะได้สูงๆแต่อยู่แล้วกระดูกก็หดเท่าเดิมสวัสดีครับพี่อาร์สวัสดีครับธนกิจ ดึงผิด การเห่านอนมันสามารถเห่าตามผ่าน stream ได้ด้วย จริงวันนี้หลับทั้งวันเลยไม่รู้แบบเพลียอะไรมาหลับทั้งวันจริงๆคือข้าวเที่ยงข้าวเทิงอะไรก็ไม่ได้กิน
เฮ้ย ล้างหน่อยดิ เขารอให้ล้างอยู่
ออกไหมครับ
อย่าไปเลยลุง
ไม่ส่งหน้า
อย่าไปเลย
จะไปแล้วพอดีจะไปทำภารกิจอันยิ่งใหญ่ไปตามหาดราก้อนบอลทั้งเจ็ด
โอ้โห ใครจะมาทำนำเทระยำมา
สมชายไงมีสมชายอยู่ไอตีก็อยู่
ไม่อยู่ ตีก็ออก
ไม่มึงต้องขึ้นกับหัวหน้าหมู่บ้านนู่นไม่ใช่โก
อะไร
สมชายมีความผิดของกูอยู่อ่ะ
นั่นก็คือ
หลายคนอาจจะรู้
อะไรอ่ะ
กูมีความผิดไง
ตามหาดราก้อนบอล
โอ้มีเยอะความผิดเยอะเลย
สมชายบอกไปเดียวกูทำอะไรผิด
ลุงพูดแล้วถ้าลุงออกว่าก็ออก เหมือนกัน
มันไม่ใช่ใครก็จะออกได้ครับอาตี๋
ว่าออกได้ถ้าลุงออกได้อะ
เขาโดนไล่ออก เขาไม่ได้ออกเอง
ลุงทำอะไรอะ เดี๋ยวว่าจะไปทำบ้าง จริง
อาตี๋จะทำให้มันเป็นปัญหาทำไมอ่ะ
ก็ไม่รู้อ่ะก็ลุงพูดเองอ่ะก็ตอนนั้นว่าจะออกเขาลุงก็บอกว่าถ้ามึงออกกูออกด้วย แต่นี่กลายเป็นลุงมาบอกออกก่อนอ่ะ
แล้วถ้าอาตี๋ทำแบบนี้เราคิดว่าลูกน้องอาตี๋จะไม่ทำตามเหรอ
ทำตาม
แล้วผมจะอยู่ไงครับเนี่ยผมเพิ่งมาด้วยครับเนี่ย
แล้วคนที่รักอาตี๋เขาจะทำตามไหมอ่ะ
อะไร คนไหนไม่มีใคร ว่าทำให้หมู่บ้านสุดชีวิตแล้วไงว่าไม่เคยขออะไรเลยด้วย ว่าทำให้เต็มที่ละ ไม่เคยเรียกร้องไม่เคยโอดควรอะไรเลยสักอย่าง
แล้วอาตี๋เอาไปอาตี๋จะไปอยู่ไหน
อยู่ได้สบายลุงยังอยู่ได้เลยมันก็จะอยู่ไม่ได้ ไม่ต้องการทำตัวปัญหาแต่เราคุยเรื่องนี้กันแล้ว
ก็คือจะมีอาตี๋
กูไม่ได้คุยกับมึง
กับลุงที่ออกไปเหรอ แต่แยกกันไปไม่ได้ไปด้วยกัน
ใช่ โอ้ผมไม่ได้เดินตามเส้นทางลุงอยู่แล้ว
อ่ะทุกคนว่าไงครับ
แล้วใครจะดูแลพวกผมอะครับ
สมชายไง
สมชายครับ
ผมเพิ่งเข้ามาด้วยนะครับเนี่ยผมไม่รู้จะพึ่งใครแล้วครับ
สมชายครับสมชายเก่งมากเก่งมากมาก
งงอ่ะแล้วจะออกทำไม เดี๋ยวจะออกทำไมอ่ะ
เมื่อกี้คนที่พูดคือไปกับอาตี๋ตลอดเลยเหรอ
ผมเหรอครับ
ใช่ใช่ครับ
ไม่ใช่ครับผมเพิ่งเข้ามาครับ
เอ้ยตีถ้าออกไปคนอื่น
อ๋อเพิ่งเข้ามาไม่เพิ่งเข้ามาไม่เป็นไรครับเพิ่งเข้ามาเดี๋ยวเรียนรู้งานเลย
มันจะร้องกัน
อันนี้คือคนที
กูขอไปคนเดียว
่เขาโดนขับออกจากหมู่บ้านครับ
ตีอยากไปอยู่กับครอบครัว
ไม่เกี่ยวกันไม่เกี่ยว
เอ้ยสมชายขอออกไปคนเดียว เพราะว่ากูขอไปใช้ชีวิตคนเดียวก่อนน่ะ เดี๋ยวคนอื่นมันจะไม่พอใจกัน กูอยู่ได้ไม่มีปัญหา เดี๋ยวไปหาข้าวข้างนอกกินขอข้าวติดตัวอย่างละ10พอแล้ว
งั้นอาตี๋ลองดูก่อนไหม
ไม่ลองอ่ะว่า
ถ้าผมจะให้อาตี๋ออกได้แต่ขอหลังจากลุงได้ไหม
ต้องออกไปขั้นตอนเดตี
ผมให้ออกแน่ผมให้ออกผมให้ออกแต่ผมอยากให้อาตี๋รู้ไงว่าถ้าลุงแกออกไปแล้ว อย่างน้อยอาตี๋ก็มีตัวอย่างแล้วว่าคนที่ออกไปอ่ะ มันใช้ชีวิตยังไง เผื่ออาตี๋ยัง เห็นลูกน้องเห็นเพื่อนเห็นครอบครัว มีความสัง
กูไม่มีครอบครัวกูตัวคนเดียวตอนเนี้ย ตี
ไอออกไม่มีปัญหาแต่ขอแค่
อืมเดี๋ยวคนก็ออกเยอะ
ลองดูก่อน
แล้วมันก็จะกลายเป็น homeless จะเป็น community ที่ใหญ่กว่าหมู่บ้านอีก
เพราะตอนนี้หลาย ๆ อย่างมันก็เปลี่ยนไป
แล้วหมู่บ้านใต้เนี่ยก็จะกลายเป็นแบบว่า
หมู่บ้านนู้นก็เดี๋ยววันนี้เดี๋ยวผมไป คุยตกลงกันอีกทีนึงก็คือเราจะไม่มีการ ตีกันละ แต่จะเป็นการพูดคุยกัน เป็นการเคลียร์ปัญหาโดยการพูดคุยกันแทน จริง ๆ มันควรจะเป็นการ เป็นอย่างแรกที่เราทำกันด้วยซ้ำคือการพูดคุยกัน ไม่ใช่เอาความรุนแรงมาใส่กัน มันควรจะเป็นอย่างแรกที่เราทำเลยด้วยซ้ำ
อยู่แบบแก๊ง
ตั้งแต่โดนซอมบี้บุกมา
ไม่ที่อยากออกอ่ะ คือมันมีปัญหาหลาย ๆ อย่างเว้ย มันจะทำให้หมู่บ้านเราเสียด้วยถ้ากูไม่ออกอ่ะ กูเป็นคนอินดี้ที่ไม่ฟังใครอ่ะ ต้องเข้าใจตรงนี้ด้วยเลย เวลาตกลงข้อตกลงอะไรกันหมู่บ้านอะไรมาเนี้ย มันจะมีปัญหากัน
ใช่ ตอนนี้คือลุง รู้ไหมว่าผม ประกาศเรื่องสงบศึกไปอ่ะคำถามแรกที่เขายิงขึ้นมาคือ แล้วลุงจะทำได้เหรอ
ใช่ ดูหน้ากากสิกูยังใส่เหมือนเดิม
เขาแบบว่าเขาไม่เชื่อคำพูดผมเลยนะ เพราะว่าเขาคิดว่า ลุงไม่ทำแน่ๆ ลุงต้องไปทำร้ายคนของเขาแน่นอน ซึ่งมันเป็นของคนหมู่มากอะ
เนี่ยดูไม่ค่อยมีกำลังใจทั้งๆที่ดีขึ้นเยอะแล้วด้วยนะเรียกว่าหมู่บ้านเราอะ
ต่อให้ลุงมีบุญคุณกับผม ลุงก็ต้องโดนไล่ออกอยู่ดีอะ
คือตอนแรกจำได้ด้วยซ้ำว่า
มันก็กลับกันอะถ้างานอีธานนะ ถ้าฝั่งนู้นมันอีธานจะเห็นด้วยเหรอเราก็คิดแล้วอีธานนะ
หมายถึง
ก็ให้ฝั่งนั้นเขาจัดการ แต่ตอนนี้เราจัดการฝั่งของเราก่อน ปัญหาฝั่งนู้นให้ฝั่งนู้นจัดการครับ
มันก็ same
เราไม่มีทางไปคิดได้
มันก็
ผมเคยบอกไปแล้วว่าถ้าใครมีปัญหาตรงนู้น ก็แค่คุณเจลได้ หรือคุณไล่ออกจากหมู่บ้านได้ ถ้าคุณควบคุมเขาได้ คุณก็แค่เจลให้เขาสำนึก หรือถ้าเขาสำนึกไม่ได้ คุณก็ไล่ออกจากหมู่บ้านไป ผมก็บอกเขาไปแบบนี้เหมือนกัน
ของกูเจลได้นะไม่มีปัญหา พอเจลเสร็จก็กูจะแทงทุกคนในหมู่บ้านทิ้งให้หมดเลย
ก่อนลุงจะไป ขอแบบ BBS ไว้รูต่างหน้าลุงแล้วกันนะ ได้ปะ
ได้ครับ
คือตอนแรกใช่ไหมที่เรมจำได้ที่เตี่ยจะออกอ่ะเพราะว่าช่วงนั้นมันเป็นช่วงที่แบบหมู่บ้านลำบากมากๆอะ ที่แบบหาอะไรกินกันไม่ได้ที่ทุกคนนอนตายอ่ะอันนั้นนะเป็นช่วงนั้นเว้ย แต่อันเนี้ยมันดีขึ้นมาแล้วเตี่ย
หอบก็ไม่บอก
จะออกไปอย่างเงี้ยเตี่ยจะออกไปลำบากทำไมนึกออกปะ
สำหรับใครที่ยังมีความคิดที่
จะเอาหมูกับข้าวที่ไหนกินถูกปะ
อยากจะออกไปนะครับ
ปลากระป๋องก็ไม่มีให้แลกแล้วอะ
ผมบอกเลยว่าชีวิตมันไม่ได้ง่ายนะ
มันลำบากกว่าเดิมนะออกไปอ่ะ
คุณออกไปนะครับ คุณรักษาตัวเองไม่ได้นะ
แล้วออกไปตอนนี้จะทำยังไงจะอยู่ยังไงอะ
เพราะว่าคุณ homeless คุณมียาอยู่ คุณก็รักษาตัวเองไม่ได้นะครับ
อยากอยู่กับลูกน้อง ลูกน้องจากฝั่งนู้นก็จะออกด้วยอย่างเงี้ยเหรอ
ลองถามคนแรกเลยว่าคนแรกอ่ะ
airdrop ตกว่าทุกคนดูใน map ดิ
เทสมั้ง
ยังไงสิ
อ๋อคิดคอนเทนต์ คอนเทนต์เอาตัวไม่รอดนี่เหนื่อยเลยนะจริงๆเหนื่อยนะ ออกไปใช่ว่าแบบอยู่ๆจะเดินมาหน้าหมู่บ้านเขาขอหมูขอข้าวมันก็ไม่ใช่เปล่ามันก็ไม่ได้
อันนี้หูดับกันหรือเปล่าเอ่ย
อือฮึ
แล้วสมมติถ้าลุงโดนซอมบี้ตกตายอย่างเงี้ยแล้วลุงไปเกิดไหนอ่ะ
อันนี้ผมก็ไม่เคยลองเป็นเหมือนกัน อ๋อมีคนลองเป็นอยู่แล้วเจสันนี่อยู่ไหนอ่ะ คนแรกเลยที่ผมไล่ออกไปอ่ะ ผมบอกเลย สภาพโอ้โห ยิ่งกว่าซอมบี้อ่ะสภาพอ่ะ
ทำไมหรือวิ่งตลอดเวลาเลยวะ
ตายเกิดตายเกิดอ่ะ
แล้วลุงออกไปคนเดียวลุงจะอยู่ไงอ่ะพี่ ตายเกิดตายเกิดแบบนั้นน่ะเหรอ
ติดเชื้อขาหักรักษาไม่ได้เลยนะ
มันก็เป็นความรับผิดชอบของลุงอ่ะ
บิลลี่มา ไม่ใช่บิลลี่ไปอีกนะ บิลลี่ไปกับลุงนะไม่ใช่งั้นนะ
หมู่บ้านเดียวกันไม่รักษากันหน่อยเหรอ มีอยู่กันแค่นี้เอง
เขาทำผิด มึงจะเข้าข้างคนทำผิดเหรอ อย่างนั้นใครก็ทำได้ดิ
พี่ก็เคยเข้าข้างเนี่ย
มันคนละเคสกัน อันนี้คือเคสระหว่างหมู่บ้าน มันไม่ใช่แค่หมู่บ้านเรา อันนี้มันเป็นความมึงอยากตีกันอีกเหรอ ฮะ อยากตีกันไม่จบอีกเหรอ ข้อตกลงไม่จบ ก็ตีกันไม่จบ อยากตีกันอีกเหรอ ผมถามหน่อยว่าอยากตีกันอีกเหรอ
เวลากูอยู่อะไรก็กูไง กูเลยตัดปัญหาดีกว่า จริง
ซันนี่
คนทำผิดมันก็ต้องรักษากฎเดถ้ากฎมันไม่เป็นกฎอะไอ้เหี้ยมันก็จะมีใครรักษากฎอะถูกต้องไหม ทำถูกแล้วอันเนี้ย
เมื่อกี้ใครเรียกนะ
บอกไปเดี๋ยวว่า homeless อยู่แล้วเป็นไง
อุ้ยสนุก
เอารออะไรอ่ะ
สนุกนะรักษาขาตัวเองก็ไม่ได้โอ้โหนึกว่าบั๊กตอนแรกอ่ะ ใช้เป็น10 อันเลย รอมีอาวุธก่อนเดี๋ยวออกไปใหม่
เดี๋ยวนะเจซันนี่ใช้ที่รักษาขา10 กว่าอันมันรักษาขาไม่ได้เลยเหรอเจ๊
ใช่ตอนแรกก็นึกว่าบั๊ก
จริงอ่ะ
จริง
โฮมเลส
รักษาไม่ได้
นั่นไงแล้วลุงออกไปก็ตายเกิดตายเกิดตายเกิดแบบนั้นเลย
ใช่น้ำอาหารชุดเดียวก็พอแล้วเดี๋ยวก็ตายแล้วนะ
ไม่เป็นไร
จากลักษณะแล้วนะ
ชิวๆกับเรื่องพวกเนี้ยรับได้อยู่แล้วไม่ปัญหา
เพราะลุงเป็นคนอินดี้
เชื่อว่าลุงออกไปลุงไม่ขาดอาหารแน่นอน
เดี๋ยวก็ตายแล้ว
ทอดไก่ได้
เล่นมุกอะไรตอนนี้วะ
มันไม่ได้ออกไป สักทีเดียวหรอกอย่างวันหนึ่งถ้าสองหมู่บ้าน เขาพูดคุยกันตกลงกันลงตัว มันก็ไม่มีปัญหาแล้วแต่อย่างน้อยตอนนี้ มันเป็นข้อเสนอแรกและข้อเสนอเดียวที่ เราจะทำให้ฝั่งนู้นกับฝั่งเรา พูดคุยกันได้ ถ้าวันนี้มันยังมีข้อกังขาอยู่ พรุ่งนี้ก็คงเหมือนเดิม เข้ามาตีเข้ามาตี เข้ามาไม่คุยคำพูดวันนี้หรือประชุมกันวันนี้ก็จะไม่มีผลเลย เหลือแค่อย่างเดียวก็คือรอแพท
เบาได้เบานี่กูเอง
ผมเชื่อว่าฝั่งนู้นก็ต้องมีเพื่อนมีพี่มีน้องของทุกคนอยู่เหมือนกันแหละ บางคนก็ไม่อยากไปทำเขาหรอก แต่เมื่อมันจำเป็น ก็ต้องทำ ยิ่งทำเราก็ยิ่งห่างกันไปเรื่อยๆ ผมไม่ได้บอกเนี่ยว่าลุงออกไป ทุกคนจะไปช่วยเหลือลุงไม่ได้ผมไม่ได้บอกเนี่ย แต่ที่ลุงออกไปเพราะว่าฝั่งนู้นเขาไม่มั่นใจในฝั่งเรา ว่าถ้าลุงอยู่แล้วลุงจะทำตามข้อตกลงเขาได้
ใช่มีคนส่งของให้แกแน่นอนมีคนช่วยแกแน่นอน แต่พูดถึงมันเชิงมันก็ลำบากนึกออกปะ ไม่ได้หมายถึงลุงนะหมายถึง homeless ที่ออกไปแบบ ที่ไม่ได้มีพัก
ก็ถ้าใครไม่มีอะไรแล้ว เดี๋ยวเรา เตรียมไปกินข้าวกินน้ำให้เรียบร้อย แล้วเราจะไป คุยกันเรื่องเจรจากันอีกทีหนึ่งกับหมู่บ้านนู้น เดี๋ยวทุกคนไปจัดการตัวเองเลยครับ น้ำอาหารเอาให้พร้อมเลย
จากเกิด homeless ได้นะ ชิว
ยาแก้เชื้อมานี่
โอ้ย ครับ
ฮัลโหลขอ
ยศเหรอ
เลขอะไรเลขอะไร
พี่จู
183ว่า
เขาจะไปไหนกันวะ
ลุงเขาจะ
เราต้องไปประชุมบ้านนะ
ไม่โลกขอน้
กรอกน้ำ
เฮ้ยนั่งฟังอีกแล้ว